นะคะอันนี้สวนเราปลูกเองวิธีทำก็คือผ่าครึ่งแล้วใช้ปลายช้อนแคะออกนะคะปลายช้อนแคะออกนะ อันนี้เราจะทานดิบก็ได้ทานต้มก็ได้อันนี้ก็ทำให้มันเล็กหน่อยได้เคี้ยวง่ายๆ นี่ค่ะนี่ทานดิบแล้วกัดเลยไม่ค่อยขมนะฮะทานดิบนี่ของเราเองพันธุ์นี้พันธุ์สอนแดงค่ะที่ปลูกนี่ลูกยาวเลยนะฮะ อันนี้ล้างไขมันนะขับไขมันไปในตัวส่วนตอนเช้าเราทานกาแฟแล้วทานน้ำชาแล้วทานเค้กเราทานเค้กแครอทของหลานตูนหลานแก้มอร่อยสุดๆเลยนะคะถ้าหนูเปิดร้านเบเกอรี่มาอะไรก็อันนี้เป็นเมนูชั้นหนึ่งขึ้นชื่อของหนูละและนี่อันนี้เค้กไข่น้องกลุ่มซื้อให้เราก็มาทานกับชานะทานกับน้ำชาเนี่ยป้าใหญ่ต้องขอบคุณตระกูลยอดนินนะคะเนี่ยกรุณาซื้อเค้กไข่ที่โคราชอันนี้เขานุ่มจริงๆค่ะ อร่อยมากนะอันนี้ของหลานชายอาจน่าจะไม่สวยแล้วต้องดูในวันงานที่จัดวันเกิดนะอันนี้สุดยอดเลยนะฮะเค้กแครอท
น้ำพริกปลาทูอันนี้ปลาทูแม่กลองนะคะ อันนี้น้ำพริกเราก็จะเอาหอมคั่วกระเทียมคั่วใส่พริกขี้หนูนะใส่พริกขี้หนูแล้วก็ใส่พริกหนุ่มด้วยไม่งั้นมันจะเผ็ดจัดเกินไปอันนี้จะให้คุณดาวินเขาแสดงฝีมือนะฮะอาหารชุดนี้ก็คือน้ำพริกปลาทูแม่กลองลูกน้องก็เติมน้ำปลาร้าในหม่ำลงไปส่วนของป้าป๊าก็ไม่ต้องใส่ปลาร้านะผักสดเรามีอยู่ในสวนแล้วเดี๋ยวจะมีลวกจิ้มเป็นบางส่วนอันนี้ไปปลายแล้วนะฮะมะระขี้นก มะระขี้นกนะคะเนี่ยหลังกลับจากโคราชแล้วเนี่ยเราต้องมาทำการล้างระบบในตัวเราทั้งหมดเลยนะเพราะน้องๆหลานๆนะทุกๆคนจัดสรรอาหารที่พี่ๆชอบนะจนอ้วนดูกล้ามขึ้นนี่ขึ้นมา2 กิโลยังเอาไม่ลงเลยนะคะดูหุ่นคุณแม่น้องรักเราต้องรีบ
น้ำพริกปลาทูนะคะ ปลาทูก็ทอดหมาดๆนะเราจะไม่ไปนึ่งทอดแล้วมันจะหอมอันนี้ตำน้ำพริกนะป๊าป๊ามาถ่ายใกล้ๆเนี่ย น้องดาวินเขาก็จะโขลกพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วเวลาคั่วเสร็จแล้วใส่กระทะแล้วปิดฝาไว้ก่อนให้มันละอุนะมันจะหอมนะเครื่องปรุงเราก็ไม่ใส่อะไรมากก็เติมน้ำปลาไปหน่อยแล้วเด็กๆผู้ช่างเราก็ชอบทานเค็มแล้วก็เติมปลาร้าในหม่ำในไม้อะไรลงไปนะฮะ มันสะดวกดีอันนี้โขลกแล้วก็ตำละเอียดแล้วค่อยแกะเนื้อปลาทูใส่ นะคะอันนี้ฝีมือน้องดาวินนะคะ